อู้มาแล้ว เกมที่ทุกคนรอคอยนะครับ Resident Evil สี่ Remake อันนี้เป็นเวอร์ชัน เดโม นะครับ ชื่อว่า Chainsaw Demo นะครับก็เราจะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันนะครับอือเป็นเกมที่ทุกคนรอคอยนะครับ ซึ่งผมเองก็เช่นกัน คือผมไม่เคยเล่นเกม Resident Evil สี่ แบบต้นฉบับมาก่อนเลยนะ ก็ถ้าจะให้พูดก็คือก็เคยเล่นแหละ แต่ว่า
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
มันคือ ช่วงที่เป็นสมัยเกม
It's a day I'll never forget.
เกมคอมตามห้องคอมโรงเรียนนะครับ
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out,
อุ้ยเขามีเนื้อเรื่องด้วย
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
คืน นั้นและคูนซิตี้ถูกถล่ม
Somehow I made it out, but too many others
แต่ว่าผม รอดมาได้
weren't so lucky.
แต่คนอื่นๆไม่โชคดีเหมือนอย่างผมนะครับ
I was asked later to join a top-secret government program.
ผมถูก ขอให้มา ร่วมกับ
Not that I had a choice.
โปรแกรมของรัฐบาล โปรแกรมลับ
The training,
แล้วก็การฝึกฝน
punishing missions, nearly killed me.
การฝึกฝนเกือบที่จะ ฆ่า ผม
But at least I kept my mind off everything.
แต่ผมก็ ทำให้ลืม
If I could just forget what happened that night.
เรื่องพวกนั้นไปได้ แต่ผมไม่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันในคืนนั้น
The pain, even for a second. This time,
แล้วคือ เป็นเนื้อเรื่องจาก
it can be different.
เอ่อ Resident Evil ด้วย
It has to.
เอ่อ Remake สองสามนะครับ นี่นี่คือลีออนในหลังจากที่ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นเวลากว่า หก ปีแล้วที่ลีออน เอส เคนเนดีได้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่ Raccoon City นะครับ มีการรั่วไหลของอาวุธชีวภาพนะครับ จากบริษัท Umbrella หลังจากที่เขาได้เป็นหน่วยลับของอ่าอเมริกานะครับ เขาก็ได้รับคำสั่งให้ตามหาลูกสาวของประธานาธิบดีที่หายตัวไป และการค้นหาพาให้เขามาที่หมู่บ้านอันห่างไกลในยุโรปนะครับ โอ้ chapter หนึ่ง เดินไปเลยละกัน อู้อุ้ย ภาพแบบว่าใช้ได้เลยอ่ะ เอ่อ ทางนี้เป็นลวดหนาม เราต้องก้มไปได้ไหม ไม่ได้ เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ทางซ้ายนะครับ ตรงข้างหน้านี่เอง โอเค กดวิ่งได้ อ๋อ อาร์ หนึ่ง วิ่งก็ได้ โอเค ดีเลย
How far could he have gone?
เขาไปไกลแค่ไหนนะ เออ ใครอะ ลีออน คุณหมายถึงใคร นี่อะไรอะ
Ugh.
เออกดสำรวจได้ น้องกวาง เอื้อ ใครมันทำเจ้าน้องกวางกันนะ ก้มสิ นี่ผมปรับสว่างนิดนึงแล้วนะ แต่ว่าบรรยากาศใช้ได้ เรามาถึงบ้านหลังหนึ่ง ที่นี่คือที่ไหน สภาพดูเละเทะมาก เฮ้ย มีด เราหยิบมีดมาได้ไหม เออ เหมือนกำลังมีกระต่ายด้วย อ่ะวิ่ง ลีออนวิ่ง เปิดประตูเลยเหรอ ก็เปิดไปเลยละกัน สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ลีออน ขอเข้ามาค้นตรวจหน่อยนะครับ ฮัล โหล
Anyone home?
มีใครอยู่เปล่า เฮ้ย เมื่อกี้เสียงประตูปิด ขอสำรวจ เออห้องนี้ก่อนนะ เหมือนมีไฟติดอยู่ด้วยนะครับ เป็นไปได้ว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผู้คนอยู่ อุ้ย ที่เป็นรูปปั้น มีอ่านด้วย อุ้ย การพิพากษาใกล้จะมาถึง คืออะไร บ้านนี้มีคนอยู่จริงๆแน่ แล้วเขาอยู่ไหน เฮ้ย เกมนี้จะมีจัมป์สแกร์ป่ะวะ ไม่มีหรอก เกม Resident Evil ไม่มี เอ่อ นั่นไงประตูห้องครัวหรือเปล่า มีอะไรบางอย่างเขียนอยู่บนกำแพงด้วยครับ แต่ว่าเหมือนไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ อ่านไม่ออก อุ๊ย อันนี้ต้องใช้กุญแจนะครับในการเปิด อันนี้เราอยู่ในยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาที่เขาพูด อาจจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เปิดไป เฮ้ย ทำไมสั่น ทำไมจอยสั่น อย่า ทำไมต้องทำให้ตื่นเต้น มันมีบางอย่างใช่ไหม นั่นไงลุง อ้าว สวัสดีครับลุง ตกใจหมด
Uh, sorry to barge in like this.
ขอโทษที่บุกเข้ามานะครับ เออคุณลุง คุณลุงขอดู
Busco a un policía.
ไม่พูด ภาษาเออสเปนนะครับ
Vive aquí?
ผมตามหา เออตำรวจคนหนึ่งใช่ปะ อ่านไม่ทัน อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ตำรวจใช่คนเดียวกับที่เราตามหาหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว เย้ย ทำไมไม่มีเสียง อ๋อ เราเบาเสียงหูฟังทำไมวะ เออ เราคือลีออนถีบทีเดียวตายเลยเหรอ คุณก็โหดเกินไปนะ เขาเป็นชาวบ้านธรรมดานะ ได้กุญแจมาแล้ว จากการก้านคอใส่เขา นี่อะไรอ่ะ
Man, that stinks.
โคตรเหม็นเลย เข้ามาอะไรเนี่ย นี่อะไรอยู่บนพื้นอ่ะ อ๋อ ตาตำรวจ เหมือนเราจะได้ยินเสียงร้องมาจากด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นไปดู ใช้กุญแจ เออ โอ้โห มืด เออ นั่นแหละ เปิดไฟฉายซะหน่อย โอ้ เออ อืม ทำไมที่นี่ถึง มีอะไรเต็ม มีหนูด้วย อันนี้ศพอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนใช่ไหม ฮะ ตัวอะไร มันคือตัวอะไรกันเนี่ย ดูไม่ออกครับ มันเละจนดูไม่ออกเลยทีเดียว เปิดไปสิ ใช่ มีเสียงคนร้องหรือเปล่า ใช่ที่นี่หรือไม่ ใคร เฮ้ย นั่น คุณตำรวจเหรอ อะ no
I read you.
เฮ้ย ได้ยินนะ ฉันได้ยินนะ
What's your situation?
สถานการณ์เป็นยังไง
The
เออ
hell's going on?
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นขึ้น ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ แอล สอง เหรอ โอ้ มา เราได้ปืนมาแล้ว นี่อะไรอ่ะ ขอดูอีกรอบ ได้เวลาที่จะต้องยิงแล้วครับ อืม แล้วเราเล่นแบบว่าใช้จอยซะด้วย
What was that?
เสียงอะไร เสียงอะไร เหมือนมา เฮ้ย
Fucking way.
ไอ้คุณลุง อ้า เออ เออ เรามีมีด
This just keeps getting worse.
ไอ้นี่คือ ลุงไม่ตายครับ ลุงแบบว่า โดนก้านคอจนคอหักแล้ว ก็ยังลุกขึ้นมาได้ เรา reload อะไรเรา reload ได้ไหม ไม่น่าจะได้ แต่เมื่อกี้เราสามารถใช้มีดได้นะครับ เราใช้มีดในการแบบว่า เวลาโดนจับเราสามารถแทงใส่มันได้ เหมือนมีเสียงอีกนะ โอ้ ทางนี้เป็น เดี๋ยวทางนี้มันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงคนจากในนี้ เฮ้ย โอ้ เออ เออ มียา การใช้ยา โอเค เข้าใจ ใช้ ใช้เลยเหรอ ใช้เลยแล้วกัน ลง โอ้ ไม่โดน เข้าไปเตะเหรอ โอ้ เอาว่าเข้าไปเตะได้ด้วย กระทืบ เฮ้ย ตอนนี้มีขวาน มีขวาน เออ วิ่งเข้าไปเตะ เออ เอาว่าการคอให้หมด เยี่ยมเลย ภาคนี้ดีมากนะครับ เตะได้ เออ มีสมุนไพรสายเขียวให้เราด้วย อ้าว แล้วดูศพของเขานะครับ ย่อยสลายไปแล้ว แล้วเราต้องขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะ บนโต๊ะนี้มีอะไรไหม ไม่มี เราเหลือกระสุนอยู่นัดเดียว อ่ะ ล็อกไว้ครับ โอ้ นี่คือ เหมือนมีการ นี่ใครน่ะ
Bruce.
ลูส
This is Condor One.
นี่คอนเดอร์วัน
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle.
เออ เบบี้อี เกิลนะฮะเออเป็นลูกสาวประธานาธิบดี
It's likely she's in this village.
เธออยู่ใน หมู่บ้านนี้
Our intel was correct then. Well done.
ข้อมูลเราถูกต้อง เยี่ยมมาก
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
เธออาจจะถูกพาไปที่
Copy that.
ทะเลสาบ
I'll see what I can find.
เดี๋ยวขอหาให้นะ
Something's happened to the people here.
มีคน มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับคนที่นี่
My escorts.
คนที่พาตัวมาจะ เฮ้ย
Gotta go. Talk later.
ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกัน เฮ้ย มาเยอะ เยอะไม่ ได้
Let myself out.
ขอออกไปละ เออ ทำไมต้องเท่ตลอด มีอะไรลุง เออ ลุงฮิตแมน ไปที่ทะเลสาบนะครับ อยากได้กระสุนเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูซิทางนี้มีกระสุนหรือเปล่า เหมือนไม่มีนะฮะ อ๋อ โอ้โจ อ๋อเราสามารถหยิบมีดขึ้นมา สู้ระยะประชิดได้ครับโดยการแทงแทงแทงเข้าไปโอเค รับทราบ มีสะพานกับ หืมทำไม ลมมันพัดอะไรเขียวๆมา ไป เรามุ่งไปข้างหน้าครับ อีกา สวัสดี นี่เราอยู่ที่ไหน นี่ไงเออสีเหลืองแสดงว่า อือ เยี่ยมได้กระสุนปืนแล้ว รีโหลดยังไงสี่เหลี่ยมปะ ใช่ เยี่ยมเลย ฮัลโหล gunpowder อ๋อได้ดินปืนมาครับ บนโต๊ะนี้ มี save แต่ save ไม่ได้ เราจะจำไว้นะเวลาเกมเต็มเรามา save ที่นี่ได้ ที่นี่มืดมืดมาก เปิดไฟหน่อยลีออน คุณพี่ลีออนเดี๋ยว เหมือนมีเสียงครับ เหมือนมีเสียง จากทางขวา เออแล้วนี่คือเหมือนเป็น โอ้ซากหมาน้อย ที่โดนกับดักนะครับ ไหน ในห้องในบ้านนี้มีอะไร มีกระสุนปืนอีกแล้วเยี่ยม ได้แปดนัด ด้วยกัน มา ได้เวลาที่จะ บวก ฮึม ใครเขาฮึมอะไร เฮ้ยนี่ อะไรอ่ะ เปเซต้า เป็นเงินนะฮะ โอ้เกมนี้เก็บเงินได้เยี่ยมเลย เอ้ย ฟอเรสเตโรเอ้ย เออเดี๋ยวกดผิด โอ้ โอ้โหแทงแรงมาก ขอไปเตะโอ้อ่า เล็งเล็ง เอออ้าว เฮ้ย เข้าไปแทงเออ มีดิ้นนะ คนเออคนพวกนี้ไม่รู้จัก เออนอนลงไปดีๆ เออ ร่างย่อยสลายไปแล้ว ไหนอีก ไป อุ้ย เออ มันมีกับดักฆาตกรอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เจ้าแท็ปเปอร์ อือ เลือดลดแววอ่ะ เอ้ยโอ้ โอ้โห มันดัก ดักโจมตี เออ แล้วก็วิ่งเข้าไปเตะดีเออตายไหมไม่ตาย โอ้เล็งยากมาก โอ้แต่ดีที่ได้กระสุนมา โอ้นี่ไงสมุนไพร เออนี่อะไรอ่ะ เออ frag grenade ให้ของเยอะเหมือนกันนะให้ลองนะครับ ดีเลย แล้วเราใช้ frag grenade ยังไงก่อน อย่าบอกนะว่า อ๋อ เปลี่ยนอาวุธได้แล้วก็ แอล สอง อาร์ สอง โอเค อุ้ยช่องอาวุธก็เยอะอยู่เหมือนกัน ไป แล้วเราใช้สามารถใช้ frag grenade ตอนโดนจับได้ไหมเหมือนแบบว่าเวลาใช้มีดอ่ะ ก็หลุดจาก การจับ ดันดันเข้าไป อะไรล่วงมา เย้ย หัวมัมมี่ โอ้โห อย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลย ตอง นั่นมัน ตูม เฮ้ยนั่นมันคุณตำรวจนี่นะ ว้า บ้าเฮ้ย พวกแกทำอะไรลงไป นั่นคือคุณตำรวจที่มาส่งเราใช่ไหมที่ลีออนบอก บ้าจริง เออเรา ไปทางนี้แล้วกัน ทางนี้เป็นทางที่ น่าจะอ้อมมาได้ อุ้ยมีป้า มีป้า เราเออ stealth kill ได้ไหม ได้ stealth kill ได้อือ เออได้ผงดินปืนมาสวัสดีไก่ ได้ตัง ตังนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อุ้ย มันรู้ตัวแล้ว เฮียวีโก เฮ้ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยอันนี้เข้าไปเตะ โอ้ย อย่า เอออ่า อ่า เดี๋ยว โดนลุมอ่าโดนหักคอ เออ อุ้ยโอ้ทำไมตรงนี้มันมี เอาอีกแล้วโอ้โห โอ้ อ่า โอ้โห โอ้ทำไมมันล้อมหน้าล้อมหลังไปหมด โอ้โห no อย่า เออ เดี๋ยวต้องต้องกินยาละ เออเราลองใช้นี่แล้วกัน เออ อะอะไรอ่ะ เดี๋ยว มาแล้วเหรอใจเย็น ใจเย็นพี่ พี่เลื่อย เดี๋ยวมันเหมือนมาทางนี้ เหมือนมาทางนี้ โอ้ เฮ้ยวิ่งเข้าไปเตะได้ย่า ว้า เฮ้ยเยอะมาก อ๋อเรายิงขวานได้ด้วยเหรอเนี่ย เออวิ่งเข้าไปเตะโอ้ มันเยอะมาก มีดหมดแล้ว อ่าหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหมันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆ หนี เราต้องหนีไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหนี่ก็มีอีก ต้องหวีแล้วต้องหนีแล้วล่ะ โอ้โห มา มาเยอะ เยอะมาก มีทุกซอกทุกมุม โอ้ มีเลื่อยตรงนี้ ย่าเอือ เอือ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ นี่แค่เดโมทำไมมันเดือดอะไรขนาดนี้ โอ้ยา จะบ้าตาย จะบ้าตาย แล้วทำไมบัวไฟไหม้ขนาดนั้น นี่เข้าได้ปะวะ ไม่ได้ ต้องใช้กุญแจ ลีออนแบบว่า หนีแบบว่า เราต้องหนีไปทางไหนได้ขอร้องล่ะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
Huh?
ฮะ เอา
La campana.
ลากัมป้าล่ะ
Hay que obedecerla.
นี่เราต้องหนีไปเรื่อยๆเหรอเนี่ย ดูเหมือนเขาจะไม่ไล่ฆ่าเราแล้วครับคุณผู้ชม
Tenemos
เดนเนมอช
que servir
พอได้ยินเสียงระฆังแล้วก็ไปกันหมด เอ้า งง งงเลย
al Lord Saddler Todopoderoso.
คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เขาโบสกันไปหมดแล้วเหรอ ดี ดีแล้ว อืม แล้วเราก็จบ สินะ แล้วให้ลีออนยืนงงอยู่ในกลาง หมู่บ้าน
Where's everyone going? Bingo?
ไปไหนกันหมดเนี่ย และนี่คือเกม Resident Evil โฟร์ Remake นะครับ เวอร์ชัน เดโม ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เอ่อ คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เกม Resident Evil สี่ Remake เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมรอคอยที่จะเล่นภายในปีนี้นะครับ ก็คอยติดตามกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเล่นตัวเกมเต็มแน่นอนนะครับ เกมก็จะออกประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ เอาล่ะ วันนี้ผม JohnHachi ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เออ เออ ทุกคนกระเด็น ทุกคน เออ ตาย ตายหมด ตายหมด เออ มา เราแฮร์รี่ไปแล้ว เออ เออ เตะ อุ้ย อือหือ โดนสวน
Give me a break already.
อุ้ย อือหือ โดนลุม เออ ระเบิด เออ มา
Huh?
เอาจบแล้ว เสียงระฆัง
La campana.
อ้อ เอาล่ะ ผมพร้อมแล้ว อืม เมื่อกี้เราเรียนรู้ทุกอย่างที่มีในเดโมนี้แล้วครับ แล้วเจอกันในเกมเต็มนะครับคุณผู้ชม